คนคือบอกขอสบายดีทุกคนสบายดีช่วงแรกๆนะเมื่อนี้กาสะพอนไม่ได้ขึ้นหายทุกคนเ้ยไม่ได้ขึ้นหายกาเลยอันสะพอนมาอันหากินอยู่หน้ามื่อนี้นะอานหากินท่าเขาอีเมสเขาอีเมสเขาาออันเ,เขา,า,เขานนต้นนะมื่อนี้นะไม่ได้ขึ้นทุกคนเ้ยสะพอนอันะ ลงมหาเกือเป็ดเกือไก่ตามเคยนั่นแหละกาถ้าสะพอนมีได้ขึ้นหายกะมีแต่ลงมาหน้าทุกคนเ้ยลงมาหาเกือเป็ดเกือไก่ถ้าขึ้นกะคือลงมาหาเกือเป็ดเกือไก่แล้วแล้วก็ขึ้นแต่ว่าวันนี้นะสะพอนมีได้ขึ้นก็เลยมากมาตอนแรกนะทุกคนเลยพอดีสะพอนที่หากินนะหาคุดกระปูคุดอันเขตคุดไปเลยแล้วทุกคนเลยหาคุดเบิ้งกบตั้งแต่สะพอนั้นคุดก็เข้าสนิมแล้วกะ แม่น้องกันดีพ,พุ่นน่ำสะพอนก็ยังไม่ได้คุดเลยอันอยู่แถวหน้านี่นะกับเมื่อน,นี้แหละสะพอนทีได้หาคุดเบิ่งท้กคนดเลยคุดกระปูคุดไปเลยย่าแล้วกับสะพอนสิหาเก็บพักได้เก็บพัก,นะก,พกมือนื่งกินกับวเจ้วกระปูนั่นแหละก่อนไปคุดกระปูกับสะพอนั้นลืมไปยามก็โลกทุกคนเอ,อ้ยวานนี้นะ่ะอีเม่เซอร์ได้สามซีมือแล้วเนาะอีแม่เซพ่นว่าอันเมื่อคือนนี้พ่นมาแต่เมืองนะพ่นแวาวอาันยามนะบอกก็โลกทีก่อีเม่เซอร์นะสะพอนมาเมื่อวานน,มามวานี้กับสะพอนไม่ได้ยาม แบบสะพพนมีหูวจักนะมื่อนี้กาสะพอนสีมายามเบิง้งเราพ่นเลยป๊ไปเบิ้งน้ำเดียว่านซีมานบอกคนบเบิ้งนื้นคือมันลันในสะพอนสีไปเบิ้งว่ามันรือว่าเขาเอาแล้วเขาายามนะเพราะว่ามันเป็นแค้มทางนี่ย่านแต่เขาเอาย่านแต่แบบพ่นทีบ้านเขาไกลมากเขาเห็นมันลันแล้วเขาเอานะกับหลังนึ่งอยู่ผู้ตัวนั้นก็เจ้าว่าลันพระะจ้า หลั่นนะทุกคนเอ้ยนี่มันหลัน่นมีเซอร์ได้หลายมือนะสีมันเบิ่งก้นถ้ามันนั่นมีบป่ะมันถือป่ะน่าจะขอเขาอาทุกคนเอ้ยแมบบ่ไปเห็นป่าดอกเล้วยยัยงขายามนะ อืมันเป็บีดองใชนะ่ไหมถือคนถือบลกขออืมถือถืได้อเฉพาะเพราะเขาเอาเพราะว่ามันบีดองปลามีได้ใหญ่ไปเลยนะบลกขอเลพอนี่ไปเอาอยูทูบวันนี้มันกี้ย่างอันเนืองอิงนเฉพาะทันใดยามนะเพราะว่าแม่ซื้อสองอัน ปากโขมันมีได้ใหญ่ไปแล้วได้นี่เห็นบ่จักอีเมีเอาคนผือเสืออะไเนี่ยปลาแดะบ่น่าจะมกปลาแดะนี่ปลากโขนะโตมีใหญ่ไปแล้วน่าปากโขกอ้วยมกปลาแดะลงน้ำนะ พาขอมีได้ใหญ่ไป็นเลือซื่อยนาะซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่ไปจักใครแม้ว่าไม่ได้ยามบ่วะสะพอนําลังว่าสปีุดกระปูนะก็เลยคิดอ้อจะไปยามเบิ่งตัวนั้นอีกทุกคนเลยสะพอนจไปเซื้ออีนี้เซื้อบนเก่าละทุกคนตัวนี้กระลันสะพอนจะไปเ,เ,บ,เไปบิ่งว่ามันถือป่าทีนึงว่ามันสิมีป่าบ่า ยังยัรต้ืบกับมันมันมีดองเนี่ยเบื้องลำเดือวทุกคนว่าป่าเลยเอ้ามันหลันแต่ซื้อบอกคือไปเห็นป่าตัวนี้นะอ้อแล้วมีได้ ได้ตัวนี้นะเจ้ามันดอกเขาตัวนี้ัทุกคนเห็นบอกมันเป็นปะแบบนี้นะตัวนี้นะเนี่ยมันออทั้งนี้เนาะได้ตัวเดียวทุกคนเลยได้แต่ประคอตัวเดียวสะพอนสิไปหาขุดกระปูตืมเพราะว่าได้ตัวเดียวนี่นมันมีพ่อเจ้านะกัลูกนะมันมีสองอันนึงนะอันนั้นกระแม่สะพอนซื้อเอาถ้ามันมีหลายอันก็น่าจะถื่ลายทุกคนเลยพายอันนี้นะมันเป็นนองทําม มันเป็นอันป่าธรรมชาติได้นีแม่นอันป่าป่อยแต่ปลาป่อยก็ลงมาอยู่เฉพาะจะหาคุดกระปูเบิง้งคุดเบิ้งก่อนตัวนี้ ปูโตแม่ทับหลังเบืงปเป็นตะลิกขนาดแข่งกี่ดิ้นก็ กระปูทุกคนเลยเฉพาะเฉพาะกบ ก็เขียดหน้ากับตัูนึงจุดซับจุดมุนเฉพาะเฉพาะกรุกระปูตัวแม่งามนล่นนี่ตัวแม่วกกระปูมะได้กระปูงามนี่น่ เจ้าว yup. like, ่าซอนกบทุกคนเด้กระปูกระปูซอนกบยกไปนอนอ่อนๆได้ก็น่าจะเป็นกบแมน่าทุกคนได้กบ แต่ว่าลกเยดึงขึ้นมาไม่ได้ดินมันแข็งนะสะพอนคุดลงไปในะแบบคุดอันผู้นี่น้อยอยู่มันเลยจุกเนี่ยครบ โกบเหนียวแล้วเกือบบวดรุดมือตูมันมีได้ใหญ่ไปเลยนะโกบสอนกระปูดึงสะพาะอันมันมีได้ใหญ่ไปแล้วตัวน้อยๆสะพาะดึงกระปูขึ้นมาจุกไปมันเป็นน้ำเป๊ะๆนะใช่แล้วกบฮักจนมันจะได้แข็งนะ หมานหมานคุกกระปูสอนกบกระปูกบกบอยู่เดียวได้กระปูแล้วก็ได้กบมีแต่ตัวเดียวเนาะ,นะตัวเดียวที่ทุกคนอ้ยสะพานจะเอาขี้เยอลงไปเพราะว่าเพอเข็ดที่หนาลงอันนี้เน่ยถ้าแบบ ถาม,มามือหน้าน่ะจกกับบางทีเข็ดหน้าลงไปอยู่นะเข็ดแบบนี้ตอนนี้กาสะพ้อนได้ห้ามาโซนแล้วทุกคนเลยถือว่าได้พอ่อแจวแล้วนี่กะนี่ได้กบตัวนึงแล้วกะปลาคอแล้วกับปูสองตัวสะพ้อนสีเห้ามาหาเก็บพักทุกคนเลยพักนอกที่แถวโซนสะพ้อนนี่แหละมันป้งนะปกติกาเก็บอยู่พังนะทุกคนแบบมันลายนะแต่ว่าอันนี้นะ่ะสะพ้อนสี่เอาวันดอกแค่แน่แล้วก็สีเอาพักนอกแน่ หาเก็บแถวโซนนี่เดี๋ยวท่างพุ้นอะหลายแล้วก็สิเก็บมาคือเมื่อหนึ่งเท่าเดียวฮนแล้วก็พักอันที่สะพ้อนเก็บเมื่อเมื่อวานนี้นะพักกาดดอกนะแบบมันได้กินน้ำทุกคนอันนี้อยู่ในขุมมาคิดเลยขุมมะเฟษนี่มีแต่อันใบยหญ่ายีต่เมื่อสะพคอนสิเอานี้หละมื่อนมือโลกกับเจลก็งามีนาะตรงนี้เอาหุดน้ำมันได้นะงามก็นาด พาอั่าต้อคุมเดียวนี่กับพ่อกินนะทุกคนงวนมากใหญ่นึงอเอาต้อคุมเดียวนี่นะนี่ในคุมมะซิลี่มันกำงามนึงเอาหดน้ำมันตลอดนะงามใบมันใหญ่แตพ่อเห็นอยู่ฮันนี่นะ วิเทวหน้าสะพ่อน่ะส้น้องพุ้นหลายได้พังน่อยนะงามเลยนะเงาบางใหญ่นึงตื้อดำเดียวนี่เลยนี่อันนี้กะอันนี้มีได้ใหญ่เพ่เล้อนี่น้อยอยู่นี่นะ ไเนาะทุกคนมูมันเกิดอยู่นํำคุมมาคิดเาหดน้ำได้ได้ในงามลีนะถ้ามันเกิดอยู่แถวโห้ยแถวคุ้นนํามีเยอะงามไนดะ้เขาแม่มันไม่ได้กินน้ำนะเอาสองคุมพ่อพร้อมสองขุมมาคิดนะ สองขุมนึงพอเลยสำหรับสะพดน่ะว่ากินดิบแซบได้เนาะพังน้อยนะเฮาโลก้าแซบอยู่ติดไปเต็มกุสองขุมนึงสะโพดชิเก็บมาคือมื่อตืมทางนี้เนี่ยสะโพดท่าได้ริดใบมันได้นี่มาเมื่อยเมื่มาคืนนะท่านได้ริดใบเลยทางนี้นะ ห่เมื่อวานนี้สะพ่อนเก็บเมือกลายอยู่สะพ่อนเอามีอลายแล้วอันนี้นะเก็บเมือเมื่อวานนี้กระจายอยู่เลยทั้งนี้ท่านได้ริดใบริดแต่ทั้งน่ะ không động mà nhảy này mà mình nói luôn à ไมีได้วานนี้ไม่ได้เห็นเะยวานนี้ไม่ได้เห็นเลย มาบางใหญ่เนลยอันนี้น่ะใหใบมั้ะเดี๋ยวนี้จะพรวิบใบมั้งงามไม่น่ามาคืนน่ะ มันม well ีเก็บพัเนี้ยมันแก่ป้าดอกแขกอะเต็มก๊กทุกคนในก๊กน้อยๆอยู่มีซูปิดมั่นสะพ้อนปิดนึงแต่หึงแล้วสะพ้อนเก็บอันนี้นะสีมาเก็บดอกแขกนี่เลยตืมดอกแขกนี่เป็นก๊กเดียวฮะดกทุกคนเยเอาแต่เธอเนะเอามีแต่เมือดไหแม่มันดกพ่อเอาพ่อได้กินแล้วก็ยาแต่ว่าอันนี้สะพอนมันมันดอกมันบานลายได้วสะพอนี่แม่เมือดนี่ พอดีกลิน่นเ่ยพอดูพอดีกิน่นอันนี้นะฮะมีเก็บแล้วก็จนมันเที่ยวมืดมเท่าแล้วอันนี้นะ จนเต็มคู่อ่ะทุกคนคลิปนี้การมาต่อต่อจะคลิปเมื่อวานนี่เพราะวันสะทอดมากเมื่อคืนนี่นะมีนื้กินและสะทอดก็เลยบีไดเ้เฮ็ดเอาไมาเ่เฮ็ดตอนเช้าเฮ็ดกินนะนี่สิมาล้างพักพักเนอะนะสะทอดเอาแต่สองคูปเอาเมื่มญ่งา <c oughs> มแห้งนะอันนี้นะสะพอดอีกทนึ่งพักก่อนพักแล้วจะเงินต้มป่าต้มคุปนะ ก็มันหนาวแล้วก็มีเนื้อกินนะกระ่วนิเกลี่ยเห็ใช่ต่อยก็เสิร์ฟหั่นเอาเสิร์ฟมาคือนี่ก็นึ่ง่าแม่พี่กับปูก็ได้ชโลมัตมี่ตัวแม้กับปู ตวงตัวส,สาวซล้างอันนี้ก่อนแล้วทรงนั้น ปูยูันเอมอมาแชนี่ไอแม่กอปูนะอยู่ทุกคบแล้วมันครบดายแม่เมาเกงลาโคก็กระปูปลาดิ่ันครบคบม่ได้อนักระปูแม่ดึงกระปูขึ้นมาได้แล้วก็่บฟนู

ผักนะข้างนอกข้างนอกนี่นะสะพพดนั่น,น,น,นนะโลเอาไนะด้มะเขือนี่ก็นึ่งมาแม่นึ่งมะเขือพร้อมน,นึ่งมดนนงเนื้อเอย่ามัะเพาะมตาน,นี่นี่ไม่จะดีไม่จะดีเลย อ,อ,นนอ,อ,อ,อันนี้นะ่ะือนึงมะเขือซื้อ้อมนะนึว่เือซื้อาคลอันนี้น่ะไว้โลกเอานอันนี้สิล้างของนกคนอันนี้มาเอนโลเอานะกินดิบแซ่บสะท้อนนะมักเวืกินดิบแน่ชักทั้งไทยในห้องกพักคือแบบนี้นทุกคนบ้านเ่อนหอมังนก อาอยู่โซนในนี่ยแม่พุงน้อยนี่แม่พุงเอาทอดยุคคลมทิทธ์นั่นน <c oughs> ้ามาดินะ <c oughs> มีได้ไปเลาะหาทาั้งอันแถวห้วยพ <c oughs> ู้น่ะ <c oughs> ถ้าเลาะไปหาทั้งห้วยพี่นอ็งจะได้หลายพอมันมันมันกำลังเลื้มโป่งเหมือน กินดิบราก็ได้ฟังหน่อยนะแม่นิ่มๆก็ได้กนก็มีกับเออักแเดทุกคนสะพอนัน้นมีได้ทายเป็นนั้นสะพอนเฮ็ดสะพอนั้นหาเคืองจะไปเมื่งจะไปอันอยู่บนไออันเอาข้อนรูปเพล่พละ เจ้ครบเจ้าปลาปูคนเดียวเลยสิมากินข้าวก่อนเพราะว่ารถเขาก็เยอะแล้วนะมาดูแก้วแก้วม่ล้างน้าเลยเพิ่นมาหาซื้อนมล้วคนอน้กินนะมัน้วนี่ไปชิ่ออกาาย ก็เนอะม่้หลเเไปเลยนบ้านสะพกนะอตะสาเขาอ้แล้วนีสะโพกท่อ่ะมางบ้านแล้ว่ไม่ใช่บึกนะเขาอ้อายเพราะว่าเขาไปเอารายบ้านนะบ้านสะโอเอาแาบ้านดวนี่้านจะถาเาดเา 人家好多人都在，哎，那阿姨。你看、嗯哦，我不认。